นี้แหละพ่อไม่อยู่แล้วเนี่ยทุกคนฉันมีเรื่องจะบอกเมื่อวานน่ะพ่อบอกฉันว่าให้ไปตัดหญ้าฉันน่ะตัดจนมือยาวไปหมดแล้วดูดิ
เฮ้ย ว่า โอ้ยาวมากโอ้โห
โอ้
ไม่ต่างกันเลยเราเนี่ยพ่อไปให้ซักผ้าดูตัวเราดิ
<laughs> นายซักตัวเองลงไปด้วยเหรอ
ฟอกสัก มันต้องขยี้ไงมันต้องขยี้ผ้า
โอ้โห
โอ
เออแล้ว
ของ
้
ของนายไม่เท่าไหร่ของเราอ่ะพ่อให้ไปล้างห้องน้ำแล้วเราตกลงในชักโครกอ่ะ
โอ้
โอ้ยตายเลย
ซ้ำกันเนี่ย
อี
ดูดิ กลิ่นยังติดตัวนายอยู่เลยแถมสีนายเหมือนมากเลย
<chuckles> เออมันคุมไปหมดเลย
<laughs>
วันก่อนพ่อน่าจะกินเนื้อเยอะเนาะโปรตีนสูง
เออไม่ไหว
แล้วจุ๊บแจงอ่ะเป็นไงมั่ง
พ่อชอบใช้ฉันไปล้างจานอ่ะตอนนี้ฉันยังล้างไม่เสร็จเลยอ่ะพวกนายเรียกมาก่อนเนี่ย
โอ้ยโอ้ทำไมพ่อเราถึงเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยเลยอ่ะ
เอ้ย
ประท้ว
ประท้วง
ง
ท้วง
เราจะประท้วง
ประท้วง
ห่วง
ประท้ว
ท้วงปาก
เราจะต้องประท้วง
ง
ท้วง
เราจะหนีออกจากบ้านเฮ้ย
ไป
อุ้ย
เฮ้ย
Jubjang ไปล้างจานต่อแล้วมาแอบอะไรในนี้เนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
ได้ค่ะพ่อ
ดูดิ
นี่เนี่ย
นายต้องใจเย็น
โอ๊ย
ไม่เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไป
จับอะไรยัดปากอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บแจงฉันว่าเธอรีบไปทำงานเถอะ
เอาอะไรยัดปาก
ไปเถอะ
ก่อนที่พ่อจะใช้มีดนั้นฆ่าพวกเราอ่ะ
ฉันต้องไปล้างตัวต่อนะเหม็นมากเลย
โอเคโอเคฉันไปล้างจานก่อนนะทุกคน
นี่ใช่พ่อเราจริงวะเนี่ยฉันว่าเรา
ไปไป
มันโหดเกิน
เหมือนเป็นเอ้ยโอ้โห ดูดิพ่อใช้ไม้เบสบอลด้วยอ่ะว้าว
โอ้โห
ล้างจาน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 
โอ้
น่ากลัวชิบเป๋งเลย
เฮ้ย จุ๊บแจงล้างจานดีๆนะฉันจะให้กำลังใจเธอ
โอเคเดี๋ยวฉันล้างจานก่อนนะทุกคน
เฮ้ยตอนนี้จุ๊บแจงเหมือนโดนใช้งานเยอะมากเลยอ่ะ
อย่าโดนน้ำยา
ใครบอกให้กินใครบอกให้กินเข้าไปอ่ะ
อุ้ย
โอ๊ย
อุ้ยว้าว
เอา
จุ๊บแจงทำจานแตกอ่ะอุ้ย
โอ้ยแตกแตกอีกแตกแตกอีก
โอ้โหพ่อคุยเลย
โอ๊ยผมขอโทษโอ๊ย
เฮ้ ย
ทำ
โอ๊
ทรมานเด็กทรมาน
ย โอ๊
ดีเลย
เด็กโอ๊
ย
ดีแล้ว
อีอี
โอ๊
อย่าทำ
อี
ย
จุ๊บแจง
อี
ยไม่ไหวแล้วฉันว่าฉันอยู่บ้านนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วฉันจะหนีออกจากบ้านทุกคนรีบหนีออกจากบ้านเร็ว
โอเค
อุ้ยอ้า
เด็กพวกนี้สอน สั่งงานไม่เคยได้อะไรเลย
อย่าถอนขนผม
เฮ้ยพ่ออาละวาดหมดแล้วพ่อก้าวร้าวเฮ้ย
เออพ่อไม่ไหวนะ
เนี่ยซักผ้าจนตัวไปเหือกแล้วเนี่ย
ตัวเผือกนะ
เออโอ้
โอ้ย
โอ๊ยฉันไปแล้วนะฉันกลัว
เฮ้ยพ่อก้าวร้าวอ่ะ เฮ้ยพ่ออาละวาดแล้วพวกเรารีบไปที่ห้องรับแขกดีกว่า ฉันว่าเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วนะทุกคน
ไม่ไหวจริง
ถ้าพ่อเรายังทำร้ายเราอยู่แบบนี้แล้วก็วันหนึ่งพวกเราจะต้องตายกลายเป็นวิญญาณแน่นอน
ใช่วิญญาณเด็ก
ฉันว่าเรามาหาวิธีในการปลุกวิญญาณซาตานดีไหมวันนี้เนี่
ใช่
เออ
ยก็เป็นวันฮาโลวีนพอดีตอนตี 3ตรงถ้าเกิดว่าเราทำพิธีกันทันแล้วก็เราจะได้ไอ้พ่อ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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย
เรา
ไอพ่อ
เปล่าค่ะพ่อ
โอ้พ่อ
อะไรครับพ่อ
ไม่มีไร
เราไม่ได้คุยอะไรนะครับพ่อรถสวย
ไม่มี ไม่มีเลยครับ
ใช่
ผม
รถสวย
เราไม่ได้พูดถึงซาตาน
ทำงานเฉย
ไปไป
อะไรเลยเราพูดถึงทาซานครับพ่อ
อ๋อ โอเคงั้น
ไปด้วยไปด้วยพ่อ
ทำงานต่อไปเดี๋ยวพ่อไปขับรถเล่นก่อนนะ
เออ
โอเค
เอ
โอ้โหดูนะ
ตาย
เฮ้ย
ยกล้อโอ้ย
โอ้รถหนัก
โอเคใช่ไหมพ่อ
โอ้ยเด็กพวกนี้นี่
โอ้ยเฮ้ยตอนนี้แหละพ่อของเราเนี่ยกำลังออกไปข้างนอกพอดีเอาละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
อืม
เอาล่ะ
ฉันจะไปหาดินสอมาทำวงแหวนเวทนะส่วนพวกนายเนี่ยไปหาของทำพิธีโอเคไหม
โอ
โอ
เอา
โอเค
เค
ของอะไร
เค
โอเค
ก็ได้ที่พอจะใช้ทำพิธีได้เอาเป็นของที่ผูกพันกับพวกนาย
โอ
ได้
้
โอ้
ได้เรา
มาครับ
ผูกพันกับ
มี
ผม
เราเหรอ เอามาแล้วเรามาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนายเดี๋ยวก่อน
อะไร
ดูหน้าประตูบ้านดิอย่างหลอนน่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยพ่อ
อื
หลอนจริง
เฮ้ย
ม
พ่อครับพวกเราวาดรูปครับวาดรูปวงกลมเหมือนลูกบอลเนี่ยครับพ่อลูกบอล
ทำได้ อ๋อ แค่วาดรูปใช่ไหม
ได้ครับพ่อ
อืมโอเคโอเค อืม
อย่างหลอน เอาจริงว่าฉันว่าเราไม่เหมือนผีอะพ่อเราเนี่ยแหละเหมือนผี
เฮ้ย
พวกนายว่าเสร็จ
จะเริ่มวาดต่อนะ
เร็วเร็วเร็วพ่อไปแล้ววาดเร็ว
ยัง
ใกล้จะเสร็จแล้วนะพวกนายได้ของกันมายังอะ
ได้แล้ว
แล้ว
โอเคตอนนี้ฉันได้วงวิญญาณมาแล้วจุ๊บแจงเท
เฮ้ย พ่อช่วยก่อน
เท
อยู่ในห้อง
ฮะ
แล้ว
ครัว
เอาละนะ
จะตายแล้วอยู่ในห้องครัว
ทำการปลุกชีวิตซาตานขึ้นมาขอให้พ่อของเราหายไปด้วยเถิดนี่แน่ และแล้ว พลังก็มาอยู่ที่พวกเราแล้ววันนี้เป็นวันวินาศสันตโรไม่ว่าจะฝนตก
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
ฟ้ามืดมีดวงวิญญาณลอยละล่องเต็มบ้านและพวกเราก็กลายเป็นเด็ก ผี
ฮ่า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 
ว้าว
อุ้ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ย
มัว
นี่คือใคร
นายจำเราไม่ได้เหรอ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตอนทำพิธีตอนนั้นฉันโรยไฟใส่นายแล้วนายก็เลยกลายเป็นเด็กกระดูก
โอ้ย
ใช่แล้ว
เอ้ยน่ากลัว
เราเรา เราเรียกนายว่าเล้งคุงได้ไหม
<laughs> ได้เลยเล้ง
ใช่นายเป็นเล้งพุง
เราชอบชื่อนี้
เอาละตอนนี้เนี่ยพ่อของเราก็น่าจะไม่รู้ว่าพวกเราได้แปลงร่างกายเป็นเด็กคอหลุด
ฮ่า
พรหมุนได้รอบดูดิ
เออคอหมุน
โอ้ย เกิดอะไรขึ้นนะไม่มันไฟดับอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนซ่อนตัวทุกคนซ่อนตัวซ่อนตัวก่อนยายพอเห็นยายพอเห็น
เออ เฮ้ย
เป็นไรเป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นเด็กผีไงไปเถอะพวกเราหาของแกล้งพ่อดีกว่า
ไปเลย
ฮ่ากล่องลอยได้ฮ่าฮ่า
เฮ้ยเหมือนพ่อจะไล่มนต์คาถาอะไรสักอย่างหนึ่ง
เอ้า
อุ้ย
คาถาพลังของพ่อไม่ออกกันลูกเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะลูกตาลูกสว่างกันเป็นอะไรกันหมด
พวกเราได้ปลุกวิญญาณซาตานมาแล้วไปพวกเราหาของแกล้งพ่อดีกว่า
ฮ่าฮ่า
อุ้ย
แหม
โอ้ยในครัวรู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนี่ทุกคนมานี่ฉันจะให้ทุกคนได้เห็นโอ้โหแล้วดูเด็กๆนี่
อย่ามายุ่งกับพ่อ
พี่โม
อะไรอ่ะ
ฮะ
นายนี่มันซนจริงๆเราสามารถปีนขึ้นไปแล้วก็โหนเอาวู้ฮู้
เอ้ ย
โห
หลอดไฟมันธรรมดาไปนะดูเรา
เย้นั่นนายคือเด็กปีนพัดลมพ่อไม่มีทาง
อ่า
โอ้ยอะไรเนี่ย
เห็นพวกเราแน่วู้ฮู้
ฉันอยากปีนด้วยอ่ะ
มีผีเด็กกระดูกด้วย
เออ
ตอนนี
พ่อจำหนูไม่ได้เหร้อ
พ่อจะต้องหาทางทำให้เครื่องปั่นไฟที่บ้านใช้ได้ไม่งั้นพวกเราจะฆ่าพ่อครับ
เอ้ย
เฮ้ยทุกคน
งาไปฆ่าพ่อดิ
พ่อได้ไปแล้วพ่อได้ไปแล้ว
เฮ้ย
ได้อะไร
เฮ้ยพ่อได้น้ำมันไฟไปแล้วตอนนี้พวกเรารีบหาของเร็ว
เติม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 ก่อน
ของอะไรมาแกล้งพ่อดีละเนี่ยเฮ้ยในกล่องนี้มีของบางอย่างแน่นอนอ่ะอี
พ่อจะฌาปนกิจเราเหรอ
ไม่ใช่พ่อจะเปิดไฟ
โอ้มีแต่ฝาเราไปกินขาพ่อกันงา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะพ่อมีของเฮ้ย
โอ๊ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยพ่อมีอาวุธ
พ่อวิงการ
พ่อมีไม้
นี่
เดียม
คทาแฮร์รี่พอตเตอร์หนีไปแล้วพวกเรารีบตามเร็วเราจะใช้วิธีการหมุนคอสู้พ่อ
ฮะ
มันช่วยได้
นี่ พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน
มันช่วยอะไร มัน
พ่อขอกินหน่อยหิว
ช่วยได้
พ่อมานี่ เราต้องการเอา
เฮ้ยพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่
พ่อคานเหมือนเราเลยพ่อคานเหมือนเราเลย
อย่ามาอย่านะอย่านะ
ไหนไปไหน
โอ
ไป
อุ้
้
ย
โอ้ย
พี่พ่อกระเด็นเลยอะ
น้อยแน่ไอ้พ่อ
อุ้ย
ไอ้พ่อเวน
เฮ้ย
กัดและกัด
เฮ้ยเด็กผีสู้พ่องาม
เฮ้ย
เล็งน้อยไปซะแล้ว
เรายังไม่มีฟันเราต้องเม้มมัน
อืม
นายเม้มมันยังไง
เมม
ฟันยังไม่งอกมีแต่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น
งามพวกเรา
งา
เฮ้ย
ทำการมัวพ่อ
เฮ้ย
มั่ว
เฮ้ยโม่ช่วยด้วยโม่โม่อย่านอนเฉยๆ
มั่ว
โบ
โม่โม่
เฮ้ย
โม่
ตอนนี้พ่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าโบดูเหมือนว่าพ่อจะติดมุมเรียบร้อยแล้วทำอะไรพวกเรา
โบไม่ช่วยพ่อหรอก
เฮ้ยนี่
ไม่ได้แล้ว
โอ๊ย
โบไม่ช่วยพ่อหรอก
เป็น
โอ้โห เฮ้ยทุกคน
ฮะ
SOS ตอนนี้พ่อมีอาวุธร้ายเราต้องหาอาวุธใหม่เพื่อที่จะต่อกรกับพ่อไปพี่ไม้ขี่หมาเข้าบ้านโอ้โห
ฮะ ไปด้วย
ไป
ไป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 
เฮ้ย แบบนี้เราต้องเปิดไฟ3เครื่องใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เราต้องขัดขวางไม่ให้พ่อเปิดไฟ3เครื่องให้ได้ น้ำมันสีฟ้ามันต้องอยู่แถวนี้แน่ฉันจะลองเข้าไปดูเนี่ย
เฮ้ย หาเปิดไฟก่อน
เฮ้ย
น้ำมันเฮ้ยหนูน้อย เงียบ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 น้ำมันอยู่แถวแถวหน้าห้องอ่ะเดี๋ยวฉันไปจัดการเองเงียบ
ไหน
เฮ้ย
ว่าไงจุ๊บแจงเจอของเหรอ
ฉันเจอ ของเด็ดล่องหนได้น้ำยาสีฟ้า
จริงเหรอไหนอะ
อยู่ไหน
มันอยู่แถวๆเนี้ยแหละพวกนายลองหาดูเลยเพราะว่าเราล่องหนอยู่
เฮ้ย น้ำยาสีฟ้าเหรอ
ใช
ว่าไง่พ่อ
แสดงว่าตอนนี้เกมมีการอัปเดตใหม่
เฮ้ย
เอ๊ะฉันหาไม่เจอเลยแต่พ่อเจอถังน้ำมันแล้วอะ
เฮ้ยพ่อเติมเครื่องแล้ว
เอ้ยไม่ได้การแล้วเราจะให้พ่อเจอถังน้ำมันไม่ได้เราต้องขี้เต็มบ้าน
กัดเลยโบกัดมัน
งั้น พ่อห้ามเอาถังน้ำมันไปเด็ดขาด
เอ้ย
โบกัด
เอ้ยอย่า
เผาพ่อเลย
ทุกคนยังจำมันนี้ได้หรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เนี่ยตัวเกมเขามีการอัปเดตใหม่ถ้าเกิดว่าเราเอาถังที่เป็นแบบสีดำๆมันนั้นขึ้นมาแล้วก็เราจะได้เจอกับความหฤโหดห
อะไร
อะไรอ่ะเฮ้ย
ฤฮา เฮ้ย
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 นายปลดปล่อยดวงวิญญาณสีเขียวอ่ะ
อะไรอะ
มีพลังงานบางอย่างหน้าจอของฉันตอนนี้ดำหมดเลยอ่ะนี่น่า
ได้เหรอ
เลอะเลย
จะเป็นเถ้ากระดูกของคุณปู่แน่นอนแล้วเราเอามาเล่น
โอ้โห
เออ
ถ้าเกิดว่าเราจะปลุกวิญญาณซาตานและเปลี่ยนแปลงร่างของเด็กคนนี้ให้กลายเป็นผีเด็กเราต้องใช้ Daddy Drink หรือเรียกสั้นๆว่าเหล้าของพ่อทุกคนเหล้าของพ่ออยู่ที่ไหนอะ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยพ่อไม่บอกหรอก
เฮ้ย
ฉันเห็น
เฮ้ย
ฉันจะลองขึ้นไปดูชั้น2ดูอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นไปชั้นสองแล้ว
อาจารย์ อาจารย์
มีเป้ามีเป้า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยช่วยด้วยทุกคนสกัดพ่อไว้อย่าปล่อยให้พ่อขึ้นมาสกัดพ่อไว้กัด
เราช่วยเองผมจะสกัดพ่อเอง
เฮ้ย
ขากัดขาพ่อ
เร็วเร็วเร็วเอามาเอามา
ว้าย
กล่องมัน
ใช้ได้ผลเหล้าสีนี้
เฮ้ย
โอ้
แหละทำให้นายมีพลัง
โห
อุ้ย
เฮ้ยพี่ไม้ไก่ล่างเป็นกระดูก5
โคตรกระดูก
ตัวโอ้โห
อุ้ยอย่างน่ากลัว
ว้าย
โคตรเท่
โอ้
พ่อมาสู้ไปพ่อ
เฮ้ยดูนายดิตาของนายเป็นสีแดงด้วยนายสามารถยิงบีมได้หรือเปล่า
เฮ้ย ยิงได้สินี่ดูได้ด้วย
อุ้ยดูด
อุ้ยเชี่ยอย่างเท
สุดยอดโอ้
่
ยนอกจาก
มีแดดขี้
อุ้ย
จะเท่แล้วยังทำให้เพื่อนลื่นอีกต่าง
แตกด้วยนี่ไงล่ะ
โห
หาก
อุ้ยแดดขี้แตก
โอ๊ย
อะไรเนี่ย
นี่มันกรดนี่นะกรดเกิน
ใช่มันคือกฎ
ปล่อยขี้ได้ด้วย
ในกระเพาะอาหารพ่อลงมาข้างล่าง
อุ้ย
พ่อ
สิพ่อจะได้เห็นกับความน่าตื่นเต้น
เฮ้ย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 
โอ้ยไอเด็กกระดูก
พวกนาย
เด็ก
เราเจออาถรรพ์
อะไรหรอ
ตัวเราลอยได้
เฮ้ยเออใช่ตัวจุ๊บแจงลอย
ช่วยด้วย
เฮ้ย
ตึงตึง
เหมือนชักกระตุก
ช่วย
ตึง
อ่ะ
ด้วย
ตึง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 
เหมือนชักกระตุกอ่ะพ่อยิงเลือดใส่ตุ๊กแก
นี่แหละ
โอ๊ย
ต้องดูต้องดู
หายไปแล้วจุ๊บแจงหายไปแล้ว
เฮ้ย
โอ๊ยช่วยด้วย
จุ๊บแจงอยู่นู่นจุ๊บแจงอยู่นู่น
เฮ้ยเฮ้ยไอเด็กมันพ่นไฟอะไรอ่ะ
พลังไร้กาดอุ้ย
โอ้ยนายเท่มากนายเท่มากพี่ไม้จัดการพ่อเลยเอาให้ตาย
เย
วิ
เอื้อ
้
ดื้อ